ขอบคุณครับ สำหรับการรับชม leeming Show นะครับวันนี้หลี่หมิงก็จะพูดถึงหนังเรื่องสัปเหร่อครับแอบไปดูมาแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้อง ขอ ขอบคุณนะครับคนไทยที่ไปอุดหนุน แล้วก็เหล่า คณะรัฐมนตรีนะนำโดยนายกรัฐมนตรี ครับก็ ไปแล้วก็ช่วยเรียกเรตติ้งเลยแล้วครับที่สำคัญเนี่ย แกใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับเอะอะคนไทยอะไรก็ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียว ก็ หวังว่าหันจะมาดูธุรกิจอุตสาหกรรม หนังไทยนะครับของเราเนี่ยก็ ยังต้วมเตี้ยมแบบไทยๆนะฮะแต่ถ้าไปดู พวก CG หรือบทหนังของหนังอินเดียนะครับหรือหนังเกาหลีเนี่ยซึ่งหลี่หมิงเนี่ย ก็เป็นคอหนังที่เฝ้ารอดูอยู่นะครับก็ต้องเรียนว่า แม่เขาไปไกลมากเหมือนกับฟุตบอลนะฮะเกาหลีใต้ไปบอลโลกมาละของเรา ยังอยู่ระดับอาเซียนนะครับอ่ะจุดเด่นของหนัง เรื่อง สัปเหร่อนะครับหลี่หมิงอยากจะจับจุดก็คือความรักนะครับนี่ความรักอันดับแรกก็คือความรัก ของเชียงนะครับกับใบข้าวนะครับโอ้โหเป็นความรักแท้ ไม่ใช่ความรักของปุยนุ่นที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ แม่เขารักกันมาชอบกันมาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่เรียน แล้วก็ ใบข้าวก็ไปแต่งงานนะครับท้องนะขนาดแกไปบวชเป็นพระเนี่ย แกยังคิดถึงนะครับแต่ใบข้าวนะครับ แล้ว นั่งนอนร้องไห้ไม่พอครับพอใบข้าวตายเนี่ยโอ้โหแกก็ยิ่งเศร้ายิ่ง นะครับแสดงดีมากคุณเซียงนะฮะแล้วก็ที่ตอนที่เขาเรียกว่า ถอดจิตเข้าไปหาเนี่ยโอ้โห เขาสะกดอารมณ์แล้วก็เรียกน้ำตานะครับนี่คือจุดเด่น อีกอันหนึ่งนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้คือพอฉากดราม่าเนี่ยเอากันถึงตายเลยนะครับ ซึ้งกินใจนะฮะแสดงกันดีมากนะครับด้วยสีหน้าแววตา แล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับของไทยบ้านซีรีส์เนี่ยผมดีมิงเชื่อว่าเขาก็คง เด็กๆเหล่านี้ผ่านการ เรียนการแสดงมาก่อนนะครับแล้วก็แสดงในบทบาทที่เป็นตัวตนของตัวเองนะความรักข้อแรกคือความรักที่มั่นคงของเชียงกับใบข้าวนะครับ ความรักข้อที่สองนะครับเป็นความรักของ เพื่อนนะฮะก็จะสังเกตดูเขาก็จะมีจ่ารอดก็จะมีเพื่อนเป็นป๋อง นะครับมีกลุ่มก้อนนะฮะ ความรักที่มั่นคงของเชียงกับใบข้าวแล้วก็มีความรัก ของเฮิร์บนะฮะ กับเมียแกที่ดุๆหน่อยอะชื่ออะไรไม่ทราบนะจำไม่ได้ตัวละครเยอะขออภัย มันงดงามนะครับแล้วก็มันยึดโยง กับนะครับ ชีวิตของ วัยรุ่นนะฮะรวมถึงอีกอันหนึ่งที่โดนใจคือกลุ่มผู้ใหญ่ อย่างหลี่หมิงและเป็นคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับเราก็จะมี ชีวิตที่ไร้สาระนะครับนะฮะ มีไปเที่ยวดื่มดิ้งทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างสรุปแล้วเนี่ย เพื่อนเนี่ยมันที่สุดละนะครับความรักของเพื่อนนะครับ ความรักที่3นะครับก็คือความรักของ ชีวิตครอบครัวในชนบทนะครับซึ่ง มัน ใสซื่อเป็นธรรมชาตินะครับพูดจา ว่าวอีสานเด้อกินข้าวแล้วก็มาคอยปลอบโยนคอยห่วงใยกันมันเป็นวิถีชีวิตของครอบครัวไทยๆนะครับอันนี้มันก็ดูแล้วงดงามมากนะครับที่เขาแอบแฝงซ่อนเร้นแล้วก็ ทำให้เราเห็นนะฮะโดยไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ หนังเรื่องนี้นอกจากจะเรื่องตลกร้ายนะฮะของการบวชเป็นพระซึ่งหลี่หมิงเนี่ยก็เคยผ่านชีวิตคล้ายๆกันนะครับ ก็มีอำเป็นพระใหม่เนี่ยโอ้โหหลายเรื่อง เล่าแล้วยังตลกนะครับยังขำไม่หายแล้วก็จะซีเรียสเรื่องพิธีกรรมนะฮะตาม ภาคอีสานที่เขามีอยู่นะครับ นี่ก็คือ ความสวยงามของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำให้มันโดนนะฮะมันโดนจริงๆครับความรักสามความรักนะครับตลกร้ายนะฮะ แล้วก็เรื่องพิธีกรรมที่แฝงเอาไว้ ชีวิตของบ้านนอกชนบทนี่มันสนุกนะครับมันทำให้เราเนี่ยหวนนึกถึง นะครับสมัยที่ เราเป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับไร้สาระมากนะฮะ ก็ สิ่งสำคัญก็คือเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอนะฮะ ก็เขาอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่เขาจะได้เรื่องความตลกใสซื่อแล้วก็เรื่อง ความรักฉากดราม่าการตามติดมาตั้งแต่ซีรีส์ต่างๆแต่หลี่หมิงดูแล้วเรื่องนี้ทำให้หลี่หมิงต้องย้อนกลับไปดู ไทยบ้านซีรีส์จักรวาลของเขานะครับแล้วก็ฝึกพูดภาษาอีสาน ส่วนอาหารอีสานนี่ไม่ต้องพูดถึงครับก็ทานอยู่แล้วครับชอบนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ผู้กำกับนะฮะผู้กำกับนี่ก็แจ้งเกิดเลยครับแน่แกมาเนี่ยแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับเป็นคุณโรเบิร์ตนะฮะ ก็ไปสังเกตตอนแรกว่าเอ๊ะมัน ไปไปมามาพอไปดูเบื้องหลังการ ฉายการสัมภาษณ์ผู้กำกับนี่เอ๊ะไอ้นี่มันไอ้คนที่แสดงเป็นคนบ้านี่ว่าแล้วจะโผล่มาตลอดแล้วก็ฮามากนะครับคุณโรเบิร์ตอ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามรับชมรับฟังนี่คือเรื่องราว ไม่ได้เกี่ยวกับกีฬานะแต่เป็นเรื่องหนังที่หลี่หมิงชอบดูแล้วก็ เข้าไปดูแล้วก็มีมุมที่มาบอกเล่ากันฟังใครยังไม่เข้าไปชมก็ไปชมกันได้บางคนบอกเป็นหนังผีกลัวผีมันมีนิดๆหน่อยๆครับมันไม่ได้น่ากลัวมากไม่ได้เอาเราแบบ จนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวเชื่อมของหนังเท่านั้นเองนะครับอ่ะขอบคุณนะครับวันนี้ปูนปูนฉักกระฉึกฉักกระฉึก ร้าวรั่วซึมให้ครอบครัวจระเข้จัดการทุกจุดทั่วบ้านคุณ ปูนปูน